4 ขั้นตอนสร้างความมั่นใจในการเทรด Forex 1. เลิกจดจ่อและอยู่กับสิ่งที่คุณควบคุมได้ 2 สิ่งในตลาด Forex ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ก็คือ ราคาและผลการเทรด แล้วทำไมเราจึงต้องกังวลกับเรื่องนี้ สิ่งที่คุณควรมุ่งเน้นที่สุด คือสิ่งที่คุณควบคุมได้ เช่น วันนี้เราซื้อขายคู่เงินไหนดี และเวลาไหนที่เราควรเทรด หรือไม่ควรเทรด ระดับความเสี่ยงที่จะได้รับ กลยุทธ์และทักษะพวกนี้คุณสามารถควบคุมได้ 2. การฝึกฝน ความมั่นใจมาจากวินัยและการฝึกฝน ภาพต่างๆ ที่บรรยายเรียนหรือทำซ้ำ เรียนรู้ด้วยความไม่แน่นอนของตลาด Forex สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่เป็นไปได้ วิธีเดียวที่จะทำให้คุณบรรลุสิ่งนี้ได้ ก็คือการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ 3. โฟกัสที่ระหว่างทางเทรดของคุณ ทักษะและความมั่นใจคือกองทัพที่ไม่มีใครพิชิต เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ทำการเทรดเพื่อผลตอบแทนเป็นเรื่องปกติ แต่อย่างไรก็ตาม หากคุณให้ความสำคัญกับผลตอบแทนมากเกินไป อาจทำให้ผลงานการเทรดของคุณเสียหายได้ คุณไม่อาจตั้งเป้าว่าจะได้กำไร 100% ในทุกการซื้อขาย เนื่องจากตลาด Forex มีความผันผวนสูงมาก ควรมุ่งเน้นไปที่แผนและขั้นตอนการซื้อขาย 4. เลือกโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือ การหาโบรกเกอร์ที่เหมาะสมและเชื่อถือได้ เป็นสิ่งสำคัญเมื่อคุณเข้าสู่ตลาด Forex คุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าจะได้รับผลลัพธ์ที่ดี หากโบรกเกอร์ไม่สามารถดำเนินการซื้อขายในราคาที่ดีที่สุด หรือเรียกเก็บค่าคอมมิชชั่นที่สูงเกินเหตุได้ และที่สำคัญโบรกเกอร์เถื่อนที่ไม่มีใบอนุญาตนั่นแหละ คือสิ่งที่จะทำร้ายคุณ
อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน WikiFX เพื่อตรวจสอบความน่าเชื่อถือโบรกเกอร์ได้แล้ววันนี้ โหลดฟรี